เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลยอมรับเรื่องที่รู้สึกเสียใจอย่างมากสำหรับซีซั่นสุดท้ายในการกุมบังเหียนหงแดงก็คือการให้โอกาสฮาร์วี่ย์ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวโรดเลือดผู้ดี ลงสนามเป็นตัวจริงน้อยเกินไป กุนซือเลือดน้อย มีเวลาในการทำงานให้กับยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์อีกไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น โดยแมตช์ต่อไปของเขาก็คือการนำลูกทีมเยือนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่สนามวิลล่าพาร์คเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้ทัพเดอะเรดเพิ่งกลับคืนฟอร์มในแมตช์ล่าสุดทุบท็อตแนมฮอสเปอร์ 4-2 ที่สนามแอนฟิลด์โดยหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มโดดเด่นอย่างมากก็คือเอเลียสซึ่งเป็นคนซัดหนึ่งประตูสุดสวยในแมตช์ดังกล่าวด้วยทำให้เขาคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอบครอง คล็อปป์เปิดใจว่าตนพลาดมหันที่ให้โอกาสเอเลียตซึ่งซัดไปแล้ว 4 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ลงเล่นตัวจริงน้อยเกินไป มันไม่ใช่ว่าผมมองย้อนกลับไปและคิดว่าโอเค เราทั้งหมดทำอะไรผิดไปบ้าง แต่ถ้าผมจะเสียใจสักเรื่องหนึ่งก็คือฮาวิไม่ค่อยได้ลงเล่นมากพอ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ตึงเครียดอย่างในเดือนมกราคมที่มีนักเตะบาดเจ็บเยอะมาก บางทีเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของเรา ซึ่งลงเล่นทั้งปีกขวา มิดฟิลด์ฝั่งขวา และอีกหลายๆตำแหน่งทุกๆ คนหายเจ็บกลับมา และเขายังคงได้ลงเล่นหลายเกม แต่เขาไม่ได้ลงเล่นจริงอีกต่อไป นี่เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง แต่เรื่องที่ดีจริง ๆ ก็คือเขาแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมในเกมกับท็อตแนมคล็อปป์ร่ายยาว